สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษาทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับการติวเข้มในรายวิชา ทักษะการเรียนรู้ รหัส ทรสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จัดทำโดยนางสาววันธนาบุญจันทร์ ครูกศน.ตำบลคลองตำรุ สังกัด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ อำเภอเมืองชลบุรีค่ะ ก็ในครั้งนี้นะคะ การติวเข้มในครั้งนี้นะคะ ก็จะมี สิบสอง ข้อด้วยกันนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ในเนื้อหาในรายวิชานี้จะมีเนื้อหาอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เหตุใดจึงต้องแสวงหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอนะคะกอไก่ เพื่อสะสมประสบการณ์ให้เกิดความชำนาญ ขอไข่ เพื่อจะได้ไม่ต้องคาดเดาคำตอบเอง คอควาย เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย งองู เพื่อเพิ่มพูนความรู้และวิทยาการใหม่ๆนะคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้ององูนะคะ เพื่อเพิ่มความรู้และวิทยาการใหม่ๆนะคะ ก็เพราะมนุษย์มีความอยากรู้อยากเห็น มีความคิดริเริ่ม และมีความปรารถนาที่จะพัฒนาชีวิต และความเป็นอยู่ของตนเองให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ จึงพยายามเพื่อเพิ่มความรู้และวิทยาการใหม่ๆค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่สองนะคะ การที่จะมีความรู้ใหม่ๆ เกิดความคิดใหม่ๆนั้นต้องทำอย่างไรนะคะกอไก่นะคะ ต้องอ่านหนังสืออย่างครอบคลุม ขอไข่ ต้องดูโทรศัพท์อย่างต่อเนื่อง คอควาย ต้องสนทนาออนไลน์เป็นประจำ งองู ต้องเขียนสมุดบันทึกประจำทุกวันนะคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อกอไก่นะคะ ต้องอ่านหนังสืออย่างครอบคลุมนะคะ เพราะการอ่านหนังสือแบบครอบคลุม การอ่านหนังสือบทความ และสิ่งพิมพ์อื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับข้อที่สนใจ จะช่วยให้ได้รับข้อมูลเชิงลึก และมุมมองต่างๆนะคะ ข้อต่อไปเป็นข้อสามนะคะ สิ่งจำเป็นพื้นฐานของการศึกษาค้นคว้า ที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้คือข้อใดนะคะกอไก่ ตั้งใจจดจำได้ ขอไข่ มีงบประมาณซื้อหนังสือ คอควาย มีข้อมูลข่าวสารเพียงพอ งองู เขียนรายงานสรุปได้นะคะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อคอควายนะคะ มีข้อมูลข่าวสารเพียงพอนะคะ เพราะการมีข้อมูลข่าวสารเพียงพอจะช่วยให้การศึกษาค้นคว้ามีการพัฒนาความเข้าใจที่ครอบคลุมและสรุปที่มีความหมายได้นะคะ ข้อต่อไปคือข้อสี่นะคะ จะทราบได้อย่างไร ว่าการเรียนรู้ในสิ่งที่ได้ศึกษา หรือได้เรียนรู้ไปแล้วกับผู้อื่นนะคะ กอไก่เกิดความเข้าใจเป็นอย่างดี ขอไข่มีความรู้ความเข้าใจ ในสิ่งที่เรียนไปแล้วนะคะ คอควายสามารถสอบข้อเขียนในเรื่องนั้นๆได้นะคะ งองูสามารถสรุปแนวคิดหรือนำไปปฏิบัติได้ คำตอบที่ถูกต้องนะคะคือข้ององูค่ะ สามารถสรุปแนวคิดหรือนำไปปฏิบัติได้นะคะ เพราะ ผู้เรียนสามารถสรุปแนวคิดหรือนำไปปฏิบัติได้จริง การสรุปแนวคิดคือการย่อประเด็นสำคัญและแนวคิดหลักให้กระชับและเข้าใจง่ายและสามารถสื่อสารกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ข้อห้านะคะ หลักในการศึกษาหาความรู้เพื่อให้เกิดความฉลาดรู้ในตัวบุคคลมีแนวทางในการปฏิบัติอย่างไรกอไก่ อ่านหนังสือเป็นประจำอยู่เสมอ ในเรื่องที่สนใจนะคะขอไข่ ศึกษาให้รู้จริงให้รู้ตลอดทุกแง่ทุกมุมอย่างครบถ้วนนะคะ คอควายศึกษาแนวคิดเพื่อให้เกิดความรู้อย่างกว้างขวางในแนวปฏิบัติงานนะคะ งองูศึกษาให้เกิดความฉลาดเพื่อประโยชน์ของตนเองและครอบครัว คำตอบที่ถูกต้องนะคะคือขอไข่นะคะ ศึกษาให้รู้จริงให้รู้ตลอดทุกแง่ทุกมุมอย่างครบถ้วนนะคะเพราะ การศึกษาหาความรู้ต้องให้เกิดความฉลาด คือการศึกษาเรื่องใดต้องศึกษาให้รู้จริง ครบถ้วนทุกแง่ทุกมุมและต้องศึกษาด้วยใจที่เที่ยงตรงเป็นกลางปราศจากอคตินะคะข้อต่อไปคือข้อหกนะคะ ข้อใดคือหลักการฝึกฝนตนเองให้เกิดความคิดเชิงสร้างสรรค์ กอไก่ ปลูกฝังให้มีความคิดริเริ่มมีความยืดหยุ่นและมีความคิดละเอียดรอบคอบ ขอไข่ ฝึกฝนให้มีความคิดริเริ่มสร้างงานขึ้นอย่างสม่ำเสมอ ในชีวิตประจำวัน คอควาย ปลูกฝังให้มีนิสัยหัดสังเกต และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆให้มาก งองู สร้างบรรยากาศให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ที่จะคิดทำการงาน คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อกอไก่ ปลูกฝังให้มีความคิดริเริ่ม มีความยืดหยุ่น และมีความคิดอันละเอียดรอบคอบ เพราะการปลูกฝังให้มีความคิดริเริ่ม มีความยืดหยุ่น และมีความคิดละเอียดรอบคอบ เป็นหลักการในการฝึกฝนตนเอง ให้เกิดความคิดเชิงสร้างสรรค์ และกระบวนการคิดของสมอง ในการคิดที่หลากหลาย และแปลกใหม่กว่าเดิมที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ สารนิเทศ หมายถึงอะไร กอไก่ สารสนเทศ ขอไข่ ข้อมูล ประมวลผล ใช้ประโยชน์ คอควาย ข้อมูลที่มีค่า งองู ความรู้ ข้อมูล ข่าวสาร คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้ององูค่ะ ความรู้ ข้อมูล ข่าวสาร เพราะสารนิเทศหมายถึงข้อมูล ความรู้ หรือข่าวสาร ที่รวบรวมจัดระเบียบ และนำเสนออย่างมีความหมาย อาจเป็นข้อเท็จจริง หรือความเข้าใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ได้รับจากแหล่งต่างๆ เช่น หนังสือ บทความ เว็บไซต์ หรือผ่านสื่อต่างๆก็ได้ค่ะ ต่อไปข้อแปดนะคะ ปัจจัยที่ทำให้สารนิเทศมีคุณค่ามากที่สุด กอไก่ ถูกต้อง จัดระเบียบใช้ประโยชน์ ขอไข่ ถูกต้อง สมบูรณ์ ทันเวลา คอควาย ถูกต้อง ปริมาณ ทันเวลา งองู ถูกต้อง ครบถ้วน ความเกี่ยวข้อง ทันเวลา คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้ององูค่ะ ถูกต้อง ครบถ้วน ความเกี่ยวข้อง ทันเวลา เพราะสารนิเทศมีคุณค่าของข้อมูลขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย และเป็นปัจจัยที่สำคัญบางประการ ที่ส่งผลต่อคุณค่าของข้อมูล เช่น ความถูกต้อง ความครบถ้วน ความเกี่ยวข้อง และทันเวลานะคะ ต่อไปคือข้อเก้านะคะ แหล่งสารนิเทศที่ดีที่สุดคือข้อใด กอไก่ ห้องสมุด ขอไข่ แผงขายหนังสือ คอควาย บ้านหนังสือชุมชน งองู มุมหนังสือในห้องเรียนนะคะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อกอไก่ค่ะ ห้องสมุดนะคะ เพราะห้องสมุดสามารถเป็นแหล่งสารนิเทศได้ดี เนื่องจากห้องสมุดมีหนังสือ วารสาร และฐานข้อมูลที่หลากหลาย แต่สมัยนี้ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้ปัจจุบันมีแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย เช่น ฐานข้อมูลออนไลน์ เว็บไซต์วิชาการ และห้องสมุดดิจิทัลนะคะ ต่อไปคือข้อสิบนะคะ วัสดุสารนิเทศประกอบด้วยอะไรบ้าง กอไก่ วัสดุตีพิมพ์ และวัสดุไม่ตีพิมพ์ ขอไข่ หนังสือ และโสตทัศนวัสดุ คอควาย วัสดุตีพิมพ์ และโสตทัศนวัสดุ งองู หนังสือ และวัสดุไม่ตีพิมพ์นะคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อกอไก่นะคะ วัสดุตีพิมพ์ และวัสดุไม่ตีพิมพ์นะคะ เพราะวัสดุสารนิเทศ หรือทรัพยากรสารนิเทศ หมายถึงวัสดุที่บันทึกข้อมูล ข่าวสาร ความรู้ และความบันเทิง ในรูปแบบต่างๆ แบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือ วัสดุตีพิมพ์ และวัสดุไม่ตีพิมพ์ค่ะ ต่อไปคือข้อสิบเอ็ดนะคะ ข้อใดคือขั้นตอนการจัดการความรู้ กอไก่ ความรู้ที่ฝังอยู่ในตัวบุคคล และความรู้ที่ชัดแจ้ง ขอไข่ ความรู้ในโครงสร้าง และความรู้ที่ชัดแจ้ง คอควาย ความรู้ที่เป็นข้อมูลสารสนเทศ และข้อมูลดิบ งองู ความรู้และสิ่งที่ไม่ใช่ความรู้นะคะ คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่นะคะ ความรู้ที่ฝังอยู่ในตัวบุคคล และความที่ชัดแจ้งนะคะ เพราะความรู้ที่ฝังอยู่ในตัวบุคคลคือประสบการณ์ ทักษะพรสวรรค์ เทคนิค และความชำนาญไม่มีในตำรา ความรู้ที่ชัดแจ้งคือความรู้ที่สามารถจับต้องได้ เช่น หนังสือเอกสารนะคะ ต่อไปคือข้อสิบสองนะคะ เอกสาร สื่อ สิ่งพิมพ์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ คือความรู้ในข้อใดนะคะ กอไก่ ความรู้แต่ละบุคคล ขอไข่ ความรู้ชัดแจ้ง คอควาย ข้อมูลดิบ งองู สารสนเทศ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อขอไข่ค่ะ ความรู้ชัดแจ้งนะคะ เพราะเป็นความรู้ที่ถ่ายทอดโดยวิธีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร ทำเป็นคู่มือต่างๆอย่างเป็นรูปธรรม เมื่อนำไปใช้แล้วเกิดความรู้ใหม่ๆ นำมาสรุปไว้เพื่อใช้อ้างอิง และให้ผู้อื่นเข้าถึงได้ต่อไปนะคะ วันนี้ครูก็ขอจบการติวเข้มในวิชาทักษะการเรียนรู้ระดับม.ต้น เพียงเท่านี้นะคะ และครูก็หวังว่า เนื้อหาในรายวิชาที่ครูนำมาติวในวันนี้จะมีประโยชน์กับนักศึกษาไม่มากก็น้อยนะคะ และพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ